สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรเทศกาลศิลปะย้อนอดีต แปดสิบ ปีกมลทัศนานชลี เวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทอดพระเนตรเทศกาลศิลปะย้อนอดีต แปดสิบ ปีกมลทัศนานชลี ในการนี้ทรงระบายสีลงบนงานเซรามิกช้างแม่ลูกนิทรรศการศิลปะย้อนอดีต แปดสิบ ปีกมลทัศนานชลีจัดแสดงผลงานของนายกมลทัศนานชลีศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมและสื่อผสมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันประกอบด้วยงานจิตรกรรมประติมากรรมเชื่อมโลหะปั้นแกะสลักงานภาพพิมพ์และเซรามิกรวมทั้งจัดแสดงผลงานฝีพระหัตถ์วิสิตศิลปินสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและผลงานถาปะนันดรศิลปินของนายชวนหลีกภัย รวมทั้งผลงานของศิลปินระดับโลกและผลงานที่นายกมลทัศนานชลีสร้างสรรค์ร่วมกับศิลปินอื่นๆอาทินายถวัลย์ดัชนีและนายชาลีอินทรวิจิตร นายกมลทัศนานชลีเป็นศิลปินผู้อุทิศตนให้กับการสร้างสรรค์งานศิลปะอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาเกือบ หกสิบ ปีได้พัฒนาศิลปะร่วมสมัยตลอดเวลามีผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ของตนในแนวทางสากลที่มีพื้นฐานจากศิลปะแบบประเพณีไทยในอดีตรวมทั้งได้เผยแพร่ผลงานศิลปะไทยทั้งในและต่างประเทศสนับสนุนและส่งเสริมศิลปินและนักวิชาการไทยในเรื่องการศึกษาและการหาประสบการณ์เป็นผู้ดำเนินการศูนย์ศิลปกรรมไทยและสภาศิลปกรรมไทยเพื่อเผยแพร่ศิลปะไทยในสหรัฐอเมริกาผลงานจึงผสมผสานระหว่างสองซีกโลกตะวันออกกับตะวันตก ผู้สนใจสามารถเข้าชมเทศกาลได้จนถึงวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้เปิดให้เข้าชมทุกวันยกเว้นวันพุธตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
องคมนตรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมของคูหาไทยในงาน International Green Week สองพันยี่สิบสี่ ณ ศูนย์แสดงสินค้าเมเซ่กรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานเปิดกิจกรรมของคูหาไทย ในงาน International Green Week สองพันยี่สิบสี่ ณ ศูนย์แสดงสินค้าเมเซ่กรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ได้เข้าร่วมงาน International Green Week หรือ ไอ จี ดับเบิลยู เป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมสินค้าเกษตรไทยสู่ตลาดโลก เผยแพร่มาตรฐานและคุณภาพผลิตผลทางการเกษตรของไทย รวมถึงสร้างกระแสความนิยมด้านอาหารสินค้าและวัฒนธรรมไทยในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทั้งนี้งาน ไอ จี ดับเบิลยู ถือเป็นหนึ่งในงานแสดงและจำหน่ายปลีกสินค้าเกษตรและอาหารใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในคูหาไทยในปีนี้ อยู่ภายใต้แนวคิด Local to Global สะท้อนยุทธศาสตร์ชาติ โดยเฉพาะประเด็นนโยบาย บี ซี จี Model พัฒนาไทยให้เป็นประเทศชั้นนำด้านสินค้าเกษตร และเกษตรแปรรูปมูลค่าสูง และส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่มีศักยภาพสูง สร้างขีดความสามารถสินค้าเกษตร สินค้าแปรรูปที่ทันสมัย เน้นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากนวัตกรรมที่ยั่งยืน และรักษาสิ่งแวดล้อม และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงได้เชิญโครงการส่วนพระองค์ต่างๆ มาร่วมจัดแสดงสินค้าอาทิ พัดพัด ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ดอยตุงจากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง และผลิตภัณฑ์โครงการหลวงของมูลนิธิโครงการหลวง ซึ่งเป็นผลสำเร็จของการส่งเสริมพัฒนาอาชีพทางเลือกทดแทนฝิ่น แก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงทางภาคเหนือของไทยมาครบ ห้าสิบห้า ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลิตภัณฑ์ที่นำมาจัดแสดงในปีนี้เป็นผลิตภัณฑ์ชุดพิเศษได้แก่ชาชุด เจ็ดสิบสอง พรรษา กาแฟอาราบิก้าโครงการหลวง และหัตถกรรมจากฝีมือของกลุ่มสตรีชนเผ่า นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเอกชนไทย ซึ่งได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้บริโภค ในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี รวมทั้งสาธิตการประกอบอาหารจากผลิตผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพของไทย เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ชิม และสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โอกาสนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมกิจกรรมในโซนต่างๆ ภายในงาน International Green Week ทั้งการจัดแสดงอาหารและเครื่องดื่มจากนานาชาติกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศ การแสดงสินค้าพิเศษจากภูมิภาคต่างๆ ของประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม